7 เรื่องในชีวิตที่เราควรพิจารณา 1. ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและผู้อื่น อะไรที่มีความสุขทำไปเถอะค่ะ 2. อย่ามัวกลุ้มใจกับอดีต อย่ามัวกังวลกับอนาคตจนเสียปัจจุบันนะคะ 3. อย่าทะเลาะกับคนรอบตัว อย่าทะเลาะกับใครเลย มันเสียเวลาชีวิตค่ะ 4. พูดดีทำดีกับคนใกล้ตัวกับทุกคนและกับตัวเองด้วยนะคะ 5. ลงมือทำในเรื่องที่อยากทำ มีอะไรที่ต้องทำ ทำวันนี้เลยค่ะ 6. ให้อภัยทุกอย่าง ให้อภัยคนรอบตัว ให้อภัยสิ่งรอบข้าง รวมทั้งให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ ชีวิตเราจะมีความสุขเพิ่มขึ้นค่ะ 7. อย่ายอมแพ้ง่ายเกินไป อะไรที่ทำแล้วยังไม่ได้ ทำต่อไปเถอะค่ะ สักวันต้องเป็นวันของเรา และอย่าลืมขอบคุณตัวเอง ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณรู้ไหมคะว่าชีวิตเราอะโชคดีมากๆเลยนะคะ สู้ๆค่ะ